นี่เรากำลัง
อันช่วยเอาไปใส่ใน
แต่ง องค์
แพ็คของไอดี
ทรงเครื่องเพื่อที่ว่าจะได้เดินป่าไป เดี๋ยวอันจะเอาของไปป้าป้ากำลังแต่งตัวอยู่ว่าตรงหน้าไหนแต่งไหน
ตื่นเต้นอะ
ข้างหลังเนี่ยคือกลุ่มเพื่อนร่วมทริปที่จะไปกับเราดูข้อมือโปรกันมากเลยอะ
อันเอาลง
นี่คือกลุ่มที่เราจะไปด้วย ป้าแป๊วแป๊วเดี๋ยวลื่น นี่คือที่เริ่มต้นของการเดิน เรารีบเดินมาก่อนเลยเพราะว่า ทากมันจะไม่ทันรู้ตัว เดี๋ยวมันตะโกนบอกกันว่าโต๊ะจีนมาแล้วโต๊ะจีนมาแล้ว
ได้ไม่ ถ้าวิธีเข้าห้องน้ำลงแม่ลึก
<laughs>
เคยทำไหม
เคยทำแบบนั้นอยู่
อันนี้เป็นห้วยแรกที่เราเริ่มลงลุยยังเห่ออยู่แค่ต้องรีบถ่ายเอาไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเราลุยไปเรื่อยๆสักพักเราจะหายเห่อ แล้วเราก็จะไม่ถ่ายแล้ว
ช่วง
ตอนนี้ป้าแป๊วกำลังสปีดสู้เพื่อจะไปกินเงาะ ลองไป ขอวิชา หุงข้าวในเขาบอกไม้ไผ่เขาสิเขาต้องเก่งอ่ะ เฮ็ดแชมเปญ
หัวไดโนเสาร์นะ
มีต้นสมพงอ่ะ
เรือพญานาคเหมือนเลย
ครับสวยจัง
สบายดีตรงนี้น้ำเริ่มออกแล้วนะคะ
เดินสบายดีนะมันไม่ได้เดินไต่เขาเหมือนที่เราเคยโดนเดินไต่เขาอ่ะ
ดู
มันเดินเลียบคลองไปเรื่อยๆ แปลว่าลงระวังนะคะระวังลื่น
จะถึงเหลือง
พอน้ำแห้งจากรองเท้าปุ๊บก็เปียกต่อ เราเดินเลาะไปตาม น้ำตกเรื่อยๆสวยดีน้ำใสแจ๋วเลยนะพ่อเนาะ หันมองข้างใน
อันนี้เหมือนหัวช้างนะคะนี่หัวนี่ตานะ
นี่ตานี่
นี่งวง
แล้วนี่งวง
ง่วงเออ
มีรอยย่น
นี่เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันตอนต้นถลำลงน้ำอ่ะโอ้
ลึกมากเลยอ่ะข้างหลังเปียกหมดแล้วป่ะไม่รู้
ไม่เปียกหรอกค่ะ ลุยน้ำกระจาย
ไอ้น้ำมันแตกไอ้น้ำกระจาย
ฉี่ไหม
เต้นรำหน่อยเต้นรำหน่อย
นั่งเลยนั่งคู่กันเออไม่ต้องเกรงใจเขา
ใส่ก่อนเลยค่ะระวังระวังร่วงนะคะ
เออเออ เออ
ตอนนี้น้ำเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆละ คนอื่นเขาลุยกันแค่ต้น ขาแป๊บๆกำลังจะถึงคอแล้ว แต่ว่าระวังลื่นนะคะอันนี้หินดำๆลื่นนะคะ ค่อยๆช้าๆ น้ำเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วกำลัง บอกกระซิบความลับไปฟังแป๊บๆหยุดฉี่ด้วย เย้
เป้ไม่เปียก
โอ้ยแต่ดูว่าดูถุงผ้าดิ
เห็นไหมพี่แป๊ะบอกเอาออกไหมเอาออกไหม
ดูถุงดิ ดูถุงดิ
เอาออกไหมบอกให้เอาออก ออกไหมคะ
ป้าถ่ายหน่อย ถุงบวมชึงเลยอ่ะ
ไอ้นี่มัน ถุงบวมอะ
ถุงบวมชึงต้องเทน้ำออกก่อน
ถุงกันท่าไม่คือถุงกันน้ำออกนะ
ถุ งกันท่ากลายเป็นถุงกันน้ำออก
อันเอาออกได้เลยนะ เดินสบายกว่าเยอะเลยนะ แล้วน้ำมันเข้ารองเท้าน้อยกว่าด้วยค่ะ
ปิดเราเลิกใช้ถุงกันทากแล้วเพราะถุงกันทากกลายเป็นถุงใส่น้ำ
ถุงกันน้ำออกถุงกาแฟ
กลายเป็นถุงกาแฟแทน สวยจังเลยอ่ะ เดินเลาะลำธารไปเรื่อยๆ ป๊ะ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  เจ็บไหมคะ เจ็บไหม นะเราเหมือนผู้อพยพ หนีภัยสงคราม ตอนนี้ อพยพหนีภัยสงคราม จากรัสเซียยูเครน ครับเราก็กำลังจะเดินข้าม ลำน้ำที่ แบ่งเขตแดนระหว่างประเทศไป
ไหนดอกมัน ตัวหน้า
นาคเหรอครับ
ตัวหน้าที่หน้ามันเป็นไป
นี่เป็นนาคขี้นาค
ยังไม่ลื่นเลยขอลื่นหน่อย
เฮ้ยลูกพี่ได้วิทยุมาจากไหน เนี่ยการเดินข้ามน้ำเหมือนกับช้างที่มันพาลูกข้ามน้ำมัน แต่ถ้าล้มล้มตั้งแผงเออถ้าล้มล้มตั้งแผงนะ
คือกำลังจะบอกให้หนูพาล้มใช่ไหมหรืออะไร
ถ้าล้มดีอย่าไปคิดอะไรมาก
<laughs>
เล่เปียกอีกแล้ว
ลุงเรียกว่าลูกอะไร
ปั๊บ
ลูกยางครับ
แต่มันอันใหญ่
<laughs>
ตาหลอค่ะ เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้ลูกตาหลอ
ลูกตาหลอ
เปรี้ยว
มะขามป้อมมาแหละ
อ่ะ ที่ทำไมต้นนี้มันสีดำๆเนาะ
นี่ไงไฟนี่สวยนะ
อืม ยวบ
ต้องมั่นใจนะ
ระวังยวบ
ขาดเลยขาดแล้วเรียบร้อยเลย
เถาวัลย์เป็นเกลียวเลยป้าดูเถาวัลย์เป็นเกลียวบนหัวนาย ถึงแล้ว
แล้วครับถึงแคมป์แล้วครับ
นี่คือแคมป์ที่เรามาถึงแล้วเราเดิน ระยะทางเขียนตั้ง 8.9 น่ะมันโกงอ่ะ นั่งกินข้าวริมลำธาร มีปลาว่ายอยู่ไหวๆน่องไก่นะจุ่มลงไปในน้ำนะแล้วคอยดูนะพฤติกรรมของปลา
มีซันต้า
เห็นปลาอยู่หน้าเลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปน้ำตกกันแล้ว เราเดิน ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ
เกือบจะขึ้นยอดเอเวอเรสต์แล้วนะ
เหนื่อยชิบหายด้วย
นั่งมานั่งข้างบน ถึงอีกแล้ว
โคตรเหนื่อยเลย ลิ้นห้อย ชันมากเลยอ่ะชันตลอดทางเลย
จุดสูงสุดแล้วค่ะเพราะเราเริ่มเดินลง คิดว่าน้ำตกคงอยู่ข้างหน้าไม่ไกลค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นการเดินทางลาบแล้วล่ะ คงโดนสันเขาแล้วก็เดินลงไป ไข่ว่ามาเดินสายรุ้งละอองดาวนี่ตอนแรกมันก็จะเดินลาบๆนะประมาณ 6-7 โลมาถึงกลางเต็นท์เสร็จแล้วก็ต้อง เดินข้ามเขาลูกหนึ่งอ่ะ ชันตื้อวิวิวิ ต้นนี้ประหลาดอ่ะ
เนอะเหมือนกรงเล็กเลย
เออ ป้าทำท่าตะกุยมาหน่อย
พูดบ้านเลยแต่อันเล็ก
นี่เนี่ยมังคุดป่าครับมังคุดป่า
มังคุดป่า
ๆลองบิดดูข้างในไหม
ได้ครับ
อี
แต่ว่ามัน
มีหนอนอยู่ข้างในด้วย
ต้องหาลูกก่อน
ตอนนี้เรากำลังเดินลง เดินลงก็ชันเหมือนกันลองนึกภาพสิหลังจากเดินลงแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นอีกอ่ะ มีเสียงสู้ๆด้วย เขาวางไม้เท้ากันแล้ว เดี๋ยวเราวางไม้เท้ามั่ง จะเป็นตอนลงแล้ว มีเชือกให้จับด้วย
ค่อยๆลงครับ ประมาณ300 เมตรก็ถึงแล้ว
แต่ว่าไงนะมังกั้ง ถ้าลงช้าๆรออันนี้ อย่าเข้าไปใกล้เขามาก ช้าๆแบบเขา ให้อ่านนำหน้าไหมนะป้าศรี
ที่ลงก็สนุกดีสนุกกว่าตอนเดินขึ้น
โอ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว เรามาอยู่ที่ น้ำตก สายรุ้งละอองดาวไต่ขึ้นไต่ลงกันสุดชีวิต สายรุ้งละอองดาว เรามาจนถึงสายรุ้งละอองดาวได้ โหดชิบหายเลยสำหรับคนอายุ61อย่างเราเนาะ แต่ก็ มาไหวถ้าใจเราสู้สักอย่างนะพี่น้อง มุมนี้จะจากข้างล่างสายรุ้งละอองดาวว่า เรากำลังเอาตีนแหย่น้ำอยู่ให้น้ำมันกระจาย น้ำเย็นมากเลยอ่ะ
พอเราถอดรองเท้าแล้วอ่ะไม่ลื่นเลย
ใช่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 
น่ากลัว ตอนแรกๆยังกลัวนะว่ามันน่ากลัวนี่ไม่น่ากลัว
ใช่อันคือสายรุ้งละอองดาว กำลังเดินกลับ 4 โมงเย็น มืดตื้อตื่อแล้ว มืดตื้อตื่อแล้วแค่4 โมงเย็นเองอ่ะ
ร้องขึ้น
ฟ้าร้องขึ้นอ่ะฝนตกอ่ะ แย่แล้ว เราจะโดนฝนไหมหนอ ถึงแล้ว โอ้ยแทบตาย
ตอนนี้กลับไปถึงเต็นท์แล้วค่ะ ดูสารรูป ไม่เคยแบบเดินป่าแล้ว เละขนาดนี้มาก่อน เท้าเปียกน้ำ8
หาสิ
ชั่วโมง เกินอีกเนาะ แช่น้ำตลอด แต่สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากผจญภัย สุดฤทธิ์ ตอนนี้เรากำลังจะอาบน้ำ
หนาวให้ดูน้ำตก
น้ำมันเย็นมากเลยอ่ะ
คุณชุบไปถึงคอก็พอแล้ว
1 3 3
เสร็จแล้ว
อันนี้กำลังทำครัว มื้อเย็นของเรา แต่จุ่มไปหน่อยเดียวเลิกเลย หนาว <laughs> กับข้าวของเรา น่าอร่อยมากเลยอ่ะ ตอนที่ติดเรากิน หลังจากที่กินอิ่ม แล้วเมาติ้งแล้วเราก็ได้เวลานอน เต็นท์ของเราก็นอนสบายดีมีที่นอนอันใหม่เต็นท์ก็อันใหม่อุ้ยใหม่หมดทั้งอันเลยอะอะไรก็ใหม่หมดเลยใช่ไหมว่าสี
อันแล้วเปิดไฟแดงดูสิ
เปิดไฟแดงเหรอ
เห็นไหมอย่างนี้ดูดีกว่าตั้งเยอะไม่เชื่อ
ไฟแดงเลยเหรอ
เนี่ยจะได้ดูเหมือนคนกำลังจะนอนไงคะ
คนกันตอนนี้เราก็ได้เวลานอนแล้วหลังจากที่ได้เมาติ้งกับใครๆเรียบร้อยเราก็ เข้าเต็นท์นอน ตอนนี้กี่โมงแล้วเส
3 ทุ่มประมาณเกือบ4 ทุ่มค่ะ
วันนี้เดินหนักมาก
16 กิโลนะ
เดิน 16 กิโลใช่ไหม อ๋อเดินตอนแรกอะไม่เท่าไหร่หรอกมันไปโหดชิบหายตอนเดินขึ้นไปน้ำตกนี่แหละ ทั้งไต่เชือกทั้งปีนป่ายสุดฤทธิ์สุดเดช5 กิโลเลยเหรอคะ
ค่ะ
ไปกลับ5 กิโลหรือเที่ยวละ5 กิโล
เที่ยวละ
เที่ยวละ5 กิโลร่วม10 กิโลเลยเนี่ยนะ
ใช่
โอเค อ่ะ Good night Good night
เดี๋ยวให้ดู
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าตอนนี้อันกำลังชงกาแฟเมื่อคืนเรานอน เต็นท์สบายมากเลยอ่ะหลับสบายหลับปุ๋ยเลย แต่เมื่อยแขนเมื่อยขาเหมือนกันนะเพราะเมื่อวานเดินหนัก เดี๋ยววันนี้เราก็จะตื่นมากินกาแฟแล้วก็กินอาหารเช้าสัก9 โมงเราก็จะเดินกลับ
สดใสตอนเช้าตื่นแล้ว
อุ้ยพูดไปหลายรอบแล้วตื่นแล้วแต่เราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว แล้วก็เริ่มจะเก็บเต็นท์นิดๆหน่อยๆแล้วนี่ก็เตรียมข้าวของกับ ถุงกันทากที่เป็นปลอกอ่ะมันไม่เหมาะกับการ เดินลุยน้ำ เพราะว่า
มันอุ้มน้ำ
พอ ลุยลงไปปุ๊บมันจะกลายเป็นถุงกาแฟเลยบวมเลยตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนใจใช้ ถุงเท้าแทน
ถ้าจะให้ดีต้องใช้ถุงเท้าบอลสูงๆอะ
ถุงเท้าบอลสูงๆมันอยากให้ เข้าใจแล้วว่าทำไมใครๆก็ถึงใช้ถุงเท้าบอลสูงๆกัน
เอาบางๆ
เพราะว่า มันดีสุดตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้ว รวมพลเดินทางกลับก็ต้องบอกนี้หน่อย บ๊ายบาย ที่กินน้ำ สำเร็จลุล่วงไปแล้ว กลับมาที่รถแล้วกิน
เดี๋ยวเราพักเราต้มอะไรกินแถวเนี้ยเนาะ
น้ำโซดามะนาวอะไรอร่อย แล้วเดี๋ยว เราก็จะทำอะไรอะไรกินใช่ไหมคะ
ต้มมาม่าอะไรง่ายๆกิน
อืม